What is the correct
โอ้สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ Roblox map อะไรก็ไม่รู้ที่เราต้องทดสอบ ไอ คิว นะโอ้โห เขาต้องตอบให้ทันไม่งั้นผู้ตัดสินกรรมการจะฆ่าเขา โอ้บีบีคอมอะไรเนี่ย oh my god
Answer here?
เราเราฆ่า teacher เราเป็นครูได้ด้วย oh my god แล้วคนจะตายกันหมดแล้ว oh my god ครู ครูแบบ oh my อันนี้
What is the answer to this question?
ผิด โอ้ยถูกนี่หว่า สามลบหนึ่งโอ้ยสามลบสองเท่ากับหนึ่งโอเคโอเค ไอผู้หญิง ไอผู้ชายสองคนเอ้ยผู้หญิงผู้ชายสองคนนี้
What is the correct
มัน จังสูสีซะเหลือเกินเอ็ระดับ extreme สิบแปดบวกดิ
Answer this correctly.
มาดิ อันนี้สิบเอ็ดลบสิบหกได้เท่าไหร่ โอ้
Answer
ตอบถูกอีก สี่สิบลบสามสิบ เฮ้ยระดับเป็นไปไม่ได้ oh my god เป็นไปไม่ได้ยังถูก ระดับเป็นไปไม่ได้ยี่สิบสามบวกสามห้า ห้าสิบแปด oh my god
This correctly.
สิบเอ็ดคูณสิบโอ้หนึ่งหนึ่งร้อยเออมันคืออะไรวะหนึ่งร้อยสิบ อ๋อ
What is the correct answer?
ฮะมาเก้าสิบสามลบโอ้โหระดับบ้าแล้วทุกคน ระดับบ้าโอ้เขาเป็นเขาเป็นคนบ้าแล้ว หกคูณเจ็ด เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับหกหนึ่งหกหกสองสิบสองเอาเร็วเร็ว คุณคุณป้านะอานะนะตู่ ตู่ตอบผิด oh my god เบคอนชนะ oh my god ผมแบบ นี่มันมหามหาวิทยาลัยเถื่อน เฮ้ยมหาวิทยาลัยเถื่อน แต่เขาไม่ตายแล้วเขาเขามาเกิดใหม่ <coughs> นี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ย มาฮะเราเจอมาทดสอบสมองแล้วกันน่ะ นี่เราขอนั่งโต๊ะนี้เลยโอเค
What is the answer to this question?
มา หนึ่งบวกสามเท่ากับ เท่าไหร่ครับสี่คิดนานจังอ่ะเพื่อน
This question.
ห้าบวกสี่ หกเจ็ดแปดเอา
Answer this.
เอาอะไรอ่ะ ห้าบวกสอง โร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 มันไม่มันง่ายมากเลยนะ
What's the answer here?
เฮ้ยมันใกล้ถึงเราแล้ว ห้าหกเอาเร็วตอบหก
What is the correct answer?
ก็หกดิเออแปลกละ
What is the answer to this question?
ระดับมีเดียม <laughs> มันมันลุ้นระทึกขนาดนี้มันกดดันโอ้ my god
What's the answer here?
What's the answer ฮะหนึ่งบวกสี่เท่ากับลุงตู่ฮะ เออ
Answer this correctly.
หก ห้าสี่สี่ครับ
What is the answer to this question?
เฮ้ย เขามาแล้วสามบวกสามเท่ากับสามสิบสามสิเอา
Answer this correctly.
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด โอ้โห
Answer this correctly.
สิบลบห้านั้นมันง่ายกว่าของเราอีก
What's the answer here?
เริ่มยากแล้ว แปดลบสอง โอ้ย
What's the answer here?
หกห้า
What is the correct
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราไม่ได้อะไรบ้างเลย อ๋อเข้าใจแล้ว โนห้าคูณห้าคือกับห้า
The answer
บ้าเปล่าไอ้ชาย สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่สิบสี่ เฮ้ เฮ้ โอ้ my god impossible Hell นายทำได้ปะ นายทำไม่ได้เท่ากับเราทำไม่ได้ Hell เย้ เราตายเฮ้ยเฮ้ยเราเราชนะแล้วเนี่ยเอทุกคนเราเราชนะ ผมชื่อเด็กชายสบายดี แต่วันนี้ผมไม่ ผมผมได้สี่ครับผมเป็นซูเปอร์สตาร์แชมเปี้ยนอันดับหนึ่งของโลกครับ คำตอบง่ายเท่ากับเด็กเด็กเรียนคณิตศาสตร์ไม่ไหวจริงขอขอนั่งโต๊ะนี้เอาเฮ้ยเย้เย้เย้ สามบวกสองสี่ห้าดีห้า ต่อไปดีห้าเบคอนนั่นแหละนั่นแหละเบคอนฉลาด โอ้อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนเดิมฮะ
Answer this correctly.
สิบ เอาเลยไอเบคอนไอเบคอนอย่าทำเสียชื่อเบคอนเลย สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่โอเค
Answer this correctly.
เราจะ ห้าหก หกเค เฮ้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 แชมป์เก่าเว้ย สองบวกเจ็ดแปดเก้าดีอันนั้นมันง่ายกว่าของเราอีก แปดบ้านป้าเออ
What is the correct answer?
เฮ้ยตอบไปสิเออนั่นแหละ
Answer here.
สองบวกสอง
What is the correct answer?
ต่อไปก็เรา แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง โอ้
Answer to this question.
เฮ้ยเดี๋ยวเราว่า เราว่าเรายังคิดเร็วกว่าเขาอีกเลยอะไรเนี่ย
Answer to this question.
สี่หนึ่งสี่ก็สี่ดิ เออ <laughs> แปลกๆนะ สี่บวกสี่เท่ากับแปดดิ เออไอเบคอนต้องงี้ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปดมันง่ายกว่าของเราอีกนะ
What is the answer to This question.
เจ็ดบวกสิบสอง นี่ครั้งครั้งนี้คนฉลาดเยอะฮะ ครั้ง โหต้องกำจัดคนไม่ฉลาดออกไป
Answer this
ซึ่งเรารู้สึกว่าสมองเราตันแล้วฮะ
To this question.
หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สี่ยี่สี่ดิ ยี่สี่เออ
What is the correct
ทำไมเราไม่ได้เรียนกับเขาบ้างเลยอ่ะ เรารอนานแล้วนะ เฮ้ย
What's the answer here?
ขอโจทย์สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เก้าสิบสิบเอ็ด เฮ้ยอ่ะเราเราอะไรโว้ เราตายเลย
Answer to this question.
ไม่ ทำไมเราคิดไม่ทันอ่ะ
What's the answer here?
เราคิดไม่ทันไอ้ครูไอ้ครูน่าเกลียด เดี๋ยวเป็นครูเลยเป็นครูเลยไม่ก็เป็นครูตั้งเจ็ดสิบเก้าไม่เอาอ่ะ อ่าตามกันไปไอ้เบคอน
What's the
นายต้องตายซะนาย นายไม่ใช่ต้นกำเนิดเบคอนเว้ยอันนั้นคือต้นกำเนิดเบคอนของจริงไอไอห้าห้า Robux เออนั่นแหละหกหกหกบาทเองอะ คิดว่าพิมพ์หกหกหกแล้วจะชนะแล้วเย้เบคอนเบคอนมามาเบคอนนะ เป็นครูตั้งเจ็ดสิบเก้าอ่ะ เอาว่าครั้งนี้เป็นตาสุดท้ายละกันหามา นี่เราต้องเอาโต๊ะนี้เหมือนเดิมเลย
Answer this correctly.
ระดับ easy หนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดฮะจำเอาไว้ สี่ห้าอันนี้มันง่ายมากเลยนะ
What is the correct answer?
สี่บวกหนึ่งเท่ากับ
Answer this correctly.
เจ็ดดิเออ
What is the answer to this question?
หกเจ็ดแปด เฮ้ รอเวลาหมดโอเค
Answer this correctly.
เก้าสิบ มาโอ้ my god
Answer this correctly.
หนึ่งลบหนึ่งเท่ากับศูนย์
Answer this correctly.
สามลบสองเท่ากับ ตอบไม่ได้เสียชื่อเลยนะเองอะ
Correctly.
หกลบหกเท่ากับ ศูนย์โอเค
Answer this
ไอไอไอคนนั้นที่มันพิมพ์หกหกหกใช่ปะ สิบห้าโอ้ my god
Answer this correctly.
สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบสองดิ
What is the correct
เกือบแล้วนะเองอ่ะ เฮ้ย แปลกๆ นี่
What is the correct answer?
กับหนึ่ง
What is the correct
ทำไม เอา อ้าวมาโอ้ศูนย์ศูนย์โอ เค
Answer this correctly.
ท่านท่านปิมปิมคุงฮะ ยังไม่มีใคร ถูกคัดออกเลย แต่มีแล้วคนหนึ่งนี่หว่า
What is the correct
ช่วยด้วย ช่วยฆ่าไอเบคอนนั่นที
What's the answer here?
หกคูบวกยี่สิบ ไม่กอด
What's the answer here?
สิบสามลบห้าสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ด เฮ้ยเดี๋ยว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 อ้าว
Answer this correctly.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เรารู้เมื่อกี้สมองเราลวน เมื่อเมื่อกี้เราเราไม่ไม่รู้อะไรเลยเรา เราสมองรวนจัดเมื่อกี้
Answer this
ไม่ไม่นะ เราเราใช้ความเนิร์ดความเนิร์ดในการซื้อ ซื้อของเราได้ความเนิร์ด ใช้ความเนิร์ดสู้ซื้อของฮะ โอ้ my god เราใช้ความเนิร์ดซื้อของอันนี้ดีกว่า ตั้งเจ็ดสิบเจ็ดบาทได้อะไร โตม ได้โตมาเราได้โตมเอาไอ้เบคอนมันฉลาดฉลาดสุดเลยเหรอ เฮ้ยทำไมเองฉลาดเลยอ่ะเฮ้ยเราเราไม่เข้าใจ ผิด มันต้องใช้หลายภาษานะทุกคนไอ้เกมละ ไม่ไม่ใช่คนที่อายุเยอะเท่านั้นที่จะถูกต้องฮะ จำเอาไว้ แล้วเราอยู่เก้าอี้นี้ใช่ปะเฮ้ยเราจะฆ่านายให้ได้ อันและ จงตอบเป็นโอ้ไม่มันถูกอีกแล้วอายุโอเคเก้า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 
What is the answer? What's the answer here?
สี่บวกสี่เท่ากับแปดใช่ไหม
Answer this correctly.
อ่า
Correct answer.
หนึ่งบวกสองเองนะเพื่อน
What's the
ไม่เข้าใจว่าผิดพลาดตรงไหน มะมะนาวท่านน้องน้องมะนาว นี่นี่นายโง่ขนาดนั้นเลยเหรออ้า
Answer this correctly.
เฮ้ย เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแล้วทำไมเขาร่วงเมื่อกี้
Question.
หกบวกแปด ต่อไป
Answer this correctly.
แปดบวกเจ็ด อะไรอะไรนายคิดไม่ได้เหรอ ไม่
Answer this correctly.
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด เฮ้ย
Answer this correctly. What's the answer
ไอ้นั่นมันคิดเลขเร็ว
here?
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
What is the answer to this question?
อ่าแข่งกันอยู่สองคนนี่แหละ
Answer this correctly.
สี่คูณสี่เท่ากับ ไอไอไอเสื้อแดงมันทำอะไรอ่ะมันดูอะไร อ่า อ่ามันออก
Here.
มันมาแล้ว อ้าวฮาว
What's the answer here?
สี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสอง เฮ้เฮ
Answer this correctly.
้ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก ไม่ท่องแล้ว เราผิดไปนิดเดียวเอง
Answer this correctly.
เราต้องแข่งกับไปนั่นแล้ว <coughs> แกจงตายแกจงตาย
Difficult.
แกจงตาย แกจงตาย มันไม่ตาย
What is the answer to this question?
สามสิบสองฮะ มันคืออะไรอะทุกคนว้าว
Answer this correctly.
โจทย์ยากขนาดนั้น คืออะไรอะ เอ้า
What's the answer here?
สามสิบแปดทับสอง ไอเบคอนไม่รู้แน่เลยฮ่าฮ่าฮ่าตายซะไอเบคอนไอเบไอเบคอน อ้าวฮ่าโคตรสะใจเลย อายุโอเคเก้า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 ชนะแล้ว ไอ้นี่มันระดับทาซาน ทาซานชิตันนี่ว่ะ ไปถึงระดับนั้นได้ไงอ่ะ
What is the answer to this question?
จำทุกคนจำผมไว้ ผมคือเทพคณิตศาสตร์
What is the
อดีตเทพคณิตศาสตร์ฮะ นี่โอ้ยได้เท่าไหร่วะได้เท่าไหร่เราไม่รู้เลยไม่รู้เลยสามละกันโอ้ตอบมั่วๆยังได้อะไม่ก็โคตรเทพเลยเพื่ออะไรวะ
What is the answer to this question?
หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่โอ้ย
Correct.
สามบวกห้าโอ้ยเอ็งเอ็งมันบ้าเกินไปแล้ว ไอ นางนางเล็บหมอมันง่ายมากเลยนะหกเจ็ดแปดเนี่ย โอเคแตก
Answer this correctly.
เราต้องจัดการอายุโอเคก่อนฮะ อายุโอเคเก้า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 เดี๋ยวเราไม่ไหวแน่นอน เราต้องแฮ็กเขาฮะ เราต้องแฮ็กอันนั้นมันมีมันมากับเพื่อนมันด้วยชีต้าชีต้า สี่ลบสามเท่ากับหนึ่งสี่ เออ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  มันมากันสองคนฮะมันมันเป็นแจ็คมันเป็นแจ็คเป็นคาวบอย เนี่ยมันใส่ชุดเดียวกันเลยทุกคน สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ด
What's the answer?
นั่นมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมากับเพื่อน ไปก่อน
What's the answer?
เราต้องเอาชนะสองคนนั้นให้ได้ เฮ้ยเบคอนสู้ๆเราต้องเราต้องฆ่ามันให้ได้ เออนั่นแหละไอเบคอนบาย
To this question.
สองคูณหนึ่งเท่ากับสองเย้เย้ เฮ้ยไอป้า ชนะให้ได้ชนะให้ได้ไอป้า สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดนั่นแหละ
Answer this correctly.
แปดคูณห้าสู้ๆเพื่อน เราต้องเอาชนะให้ได้ได้
Answer here.
สิบลบเก้าหนึ่ง
What's the answer here?
หนึ่งสิไอ้ป้า ไอ้ป้าหนึ่งหนึ่งอย่าบอกนะว่าเองจะตอบไม่ได้นะเด้อ โอ้ไม่นะทุกคน
Answer this correctly.
สิบบวกสิบเจ็ด เฮ้ยเย้
Answer this correctly.
ต่อไปตาแกแล้ว ไม่นะ
Answer this correctly.
ตัวร้ายยังไม่ตายแล้วนี่อะไร สาม ไม่ดิ ไม่ดิ อ้า เราคิดไม่ทันแน่
Answer this correctly.
สองสองบวกสามสอง
Answer here.
เจ็ดคูณสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด
What is the correct answer?
แปดสิบสองทับสองอันนั้นคืออะไรอะไอระดับบ้า ระดับบ้าเรางงฮะ คืออะไรอะมันคืออะไรอะทุกคน <laughs> มันมันคือหารหรออะไรอะไอครู เขียนอะไรมาเนี่ย บ๊ายบายครับทุกคนเราต้องไปกันก่อนบาย